มา เริ่มมาเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันก่อน <coughs> ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Payday นะ
เกม Payday นะ
วันนี้ผมก็จะมา ขโมยของอันล้ำค่าในพิพิธภัณฑ์นะครับ แรกก็ต้องระวังการก่อนการอยู่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยท่านผู้ชม ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเผาตัวเองครับมิวเผาตัวเองก็มีเหตุผลเนาะเพราะว่า มิวมี perk นะเฮ้ยระวังกล้อง มิวมี perk ที่ถ้าเกิดว่าเลือดน้อยอ่ะก็จะทำให้เราเนี่ยเลือดเพิ่มนะ
มี
เผาเลยเผาเลยเดี๋ยวเขาเผาให้
อะไร
แล้วก็ ระวังกาดด้วยนะ
ยามันไม่ ยาไม่เห็นได้ยังไงวะก็ ดูดิ
เฮ้ยกล้อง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 
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเราอยู่ไกลมันไม่เห็น
ไม่เป็นไรเลย
อย่าเพิ่งลงไปมันมียามอยู่เมื่อกี้กูเห็นอยู่อะ อย่าเพิ่งลงไปนะระวัง
ได้ปิดกล้องปิดกล้องเดี๋ยวปิดให้ปิดให้อ๋อสวย
พยายามพยายาม
มีบ้างมีบ้าง
เฮ้ยสวยเริ่มมาก็เจอเลยอะ
สวย โอเคมีความมาเลย
มีความ
ระวังระวังยามนะ
เริ่มมาก็มีอะไรเด็ดนะ
ไปไป
เราจะต้องทำลายวงจรก่อนนะครับเฮ้ย เก็บ
อ้าวเฉยไอเพจเจอร์เลย
ได้ เพจเจ เพจเจอร์ดิเพจเจอะไรเพจเจอร์ก็คือเป็นการตอบกลับนะคะว่าแบบเฮ้ยเราแบบยังอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่แบบหายไปเลยนะถ้าเป็นการเพจเจอร์เราก็ต้องเพจเจอร์ละศพกัน ต้องเอาศพมาครับท่านผู้ชม
เจอห้อง เจอห้องกล้องเจอห้องกล้องจัดกล้อง
ห้องกล้อง เดี๋ยวเราไปจัดการห้องกล้องก่อนครับจะได้ไม่ต้องระแวงเรื่องกล้องก่อน
เนี่ยมันดูข้างบนนี้ได้เนี่ย security อ่ะ
สวย ดูกล้องดูกล้อง
Sorry lads, my bad.
ดับ
I thought I saw a rat.
เราสามารถดูได้ด้านบนครับ Security มันจะเป็นก็คือห้องกล้อง
I don't like rats, they
ครับดูได้
freak me out.
อันนี้ก็ดูกล้องได้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน เป็นห้องห้องหนึ่งฝั่งห้องขวามือมีเห็นปะเห็นมีเห็นก็ได้
เออฮะ
แล้วก็ดูกล้องครับดูกล้องถ้าเราดูกล้องอย่างเงี้ยแล้วมันจะสามารถ
งั้น
mark ให้อีกคนหนึ่งได้ก็คือมิวเนี่ย กระเด็นกระเด็นเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยมีคนเห็นสองคน เขาไปเจอตัวนี้เขาไปเจอตัวนี้
Something's wrong with this fucking radio. No, there's no problem here.
โอ้โหเพจเจอร์หมดแล้วเพจเจอร์
เพจเจอร์หมดแล้ว เพจเจอร์มันมีมาให้เรา สี่อันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปห้องกล้องไปห้องกล้องเอาไปห้องกล้องครับท่านผู้ชม เก็บไว้เก็บไว้ อีกถุงหนึ่งสวยไปเลยไปเลย ตอนนี้ก็เพจเจอร์หมดแล้วสี่อันก็คือเราไม่สามารถเพจเจอร์ก็คือไม่ห้ามฆ่าแล้วถ้าฆ่าก็คือเราโดนแน่นอนครับ โอเคก็เข้าไป พังเลยพังเลยสวย คนนอกมีไหม เข้าไปเข้าไป นู่นตรงนั้นมีคน ตรงนี้มีการ์ดตรงนี้มีการ์ด
ตรงนี้ห้องนี้มีห้องนี้มี
สวย เปิดเลยเปิดเลย
ไผ่อะไรไผ่พัมเลย
ได้ได้ได้
ได้ได้
การพังสายไฟนะครับ
ทำ แบบอะไรครับ
ที่เราพังพวกนี้เราพังไว้เพื่ออะไรมิว
เพื่ออะไร
เป็นการปิดพวกวงจรใช่ปะพวก
ให้ เซ็นเซอร์
อ๋อเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ตรงประตูมันปิดเฮ้ย
แอบก่อนแอบก่อน
ถอยไปเลยถอยไปเลยกูได้แล้วกูได้แล้วครบแล้ว
เฮ้ยตรงนี้เจออีกอันนึงอะ
ตรงนี้เจอแล้วเนี่ย
พังอีกอันนึงแล้วกัน
ได้
เออได้แล้วสวย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา ไผ่ระวังไผ่
โอเคโอเค
Alarms are off now. Get your Dr. Jones on, fellas. Grab some antiques. I know a guy who can fence this stuff. Trust me.
อันนี้เราก็ติดเซ็นเซอร์ไว้นะครับติดเซ็นเซอร์ไว้แบบถ้าใครเดินผ่านเราก็จะได้รู้
กล้องไม่ได้
กล้องไม่ต้องกลัวแล้ว
เราต้องหาคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งอะ
เราต้อง
อะไรป้า
ป้า
โอ้ยมีการ์ดอยู่ด้านซ้ายไม่ได้ไม่ได้เราข้ามไม่ได้
ไม่ได้ มีการ์ดอยู่อะเราเพจเจอร์ไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้
มาถอยมา มีไอ้นี่อยู่
ไหนไหน สวย มีคีย์การ์ดสวยเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
คีย์การ์ด ไผ่เก็บศพมันวาง body bag หน่อยไผ่ วางตรงนี้เลย
Body bag case ready. I deployed a body bag case.
เก็บ body bag มาครับ เก็บให้หมดเลยมิวเก็บให้หมด
เฮ้ยใครเดินวะ แต่มานี่ไผ่
สวย
เดี๋ยวตอนนี้เรารอให้ห้องมันเปิดก่อน
ห้องอะไรเปิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่รอไอ้ time lock เปิดอะมานี่มาไผ่มาแอบนี่ก่อน
แอบแอบแอบนะครับ
จะได้สบายหน่อย ไปเคย
โอเคครับตอนนี้
ระวังยามนะ
ตัวเปิดแล้วตัวเปิดแล้วไปไปไป
ระวังระวัง ยามยาม เฮ้ย
กาดมาเยอะกาดมาเยอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ถอยออกมาก่อน
Watch that guard.
ระวังระวัง
มานี่มานี่ไปทางนี้เร็ว
ไปไปไปต้องรีบไปครับท่านผู้ชมตอนนี้
ตอนนี้โชคดีอย่างเดียวคือไม่มีกล้องแล้วแต่เราต้องระวังพวกยาม เฮ้ยไผ่มีคีย์การ์ดอะอย่าเพิ่งไปนะ
ได้
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไผ่ต้องวิ่งไปเสียบคีย์การ์ดแล้ววิ่งขึ้นมาอย่ามึงรีบเดินไปดิวิ่งไปเสียบเลยเสียบเลยลงวิ่งไปเสียบแล้ววิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเสียบวิ่งกลับมา
กัน สวย
เอฟไปตรงนี้รอเปิด
เดินทำไม
เดิน
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
รอ
ประตูเปิดตอนหน้ามันยังไม่รู้อะ
ไม่ มันคิดว่าแบบมีคน สั่งเปิดไง
แบบเจ้านายเปิดนะเปล่าสั่งเปิดอะไรประมาณนั้น แต่มันไม่มีแบบท่าทีตื่นตระหนกอะไรเลย
แล้วคือแบบคีย์การ์ดแทนที่จะอยู่กับยามดันไปอยู่กับไอ้พวกคนงานแล้วคนงานมึงจะมาปล้นได้สิ
เออจริงจริงใช่ใช่
ใช่ พอยามเสียบคีย์การ์ดแล้วเขาวิ่งเข้าไป
<laughs>
เอา อันนี้ยามจะมีกลายเป็นไอ้คนธรรมดามี
เอองั้นคนธรรมดามันก็มาขโมยของได้ดิ
เกือบ คนเช็ดพื้นแต่คนยามที่ควรมีมันไม่มี เพราะคนเช็ดพื้นมัน
รอกลับไป สวยเปิดเลยเปิดเลย
โชคดีเราปิดกล้องไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งปิดกล้องมันยาก
อืม <coughs> เราเก็บคนปิดกล้องมาแล้ว
เรา
ตอนนี้เราใช้เพจเจอร์ไป4เลยนะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ ยไม่มา โอ้ยอย่าไป ตกใจหมด
คิวเชียดเลย
เปิดแล้ว
ไม่เห็นการ์ดเดินมาเลย
รอให้มันเป็นทางตรง
รอให้เป็นทางตรงครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเราสามารถดูได้จากไอ้ตรงเขียวๆนะครับเขียวๆแพ็ค
อยู่ซ้ายบนถ้าเล่นแบบ
นี่ตรงป่ะตรงป่ะไม่ตรงอ่ะไม่ตรงเอาใหม่
แบบเดซเซนเทน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะ
โอ้โหมันไม่ตรงอ่ะ
ถ้าเล่นแบบธรรมดามันจะไม่มีเวลาแต่ถ้าเล่นแบบเดซเซนเทนวันดามันจะมีอันเนี้ย ไอเวลาเนี่ยมันเลยทำให้ยาก
อืม
ก็เลยต้องเอาตรงๆไว้ก่อนเผื่อไม่รอด
เพราะมันต้องแบบตอนกลับยังไงไม่รู้ว่าตอนกลับมันจะเป็นยังไง
A few moments later.
จริงๆผมเคยแบบ เล่นนะแล้วก็แบบเสียเพจเจอร์ไปน้อยมากเล่นกับมิวนั่นแหละ โอ้โห ตรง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 เฮ้ยเฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะ
หนึ่งสองสามอันไหนวะ
ตรงเลยตรงไปเลยอีก13วิอีก13วิ กลับมานะกลับมาอีกแค่10วิ10วิวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา สวยมิว เออจริงๆผมเคยตรงหมดเลยนะแต่ว่าช่างมัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามา
ไปได้ปะเนี่ย มันรอดได้แต่ว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงผมจะไม่เสี่ยง
ออกมาแล้ว ไม่เอาไม่เอาอย่า
โอเค เรากาดตรงนี้ไปดีกว่า
เออถ้าเราวิ่งไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไอ้นี่มันเห็น หรือจะเดินไปเลยดีวะไม่เอาดีกว่า
ฝั่งโน้นมันก็มีฝั่งโน้นก็มีการ์ด
มาถึงขนาดนี้เราไม่อยากแพ้ แพ้ทีเดียวมันก็จะแพ้เป็นยวง
เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไป
มาทางนี้มาทางนี้
เราต้องอยู่
อย่างน้อยเรามีบล็อกกันได้ เรามีกล่องกันได้ เรามันไปก่อนเรามันไปก่อน ดีสุด
There's a guard there.
ต่อ
Guard.
ลองมาหาหลัง
ไปเร็ว
สวย
มียาอีกปะวะ
ยังหมดยัง
เคลียร์เคลียร์ลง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 
สวยงาม
เฮ้ยมียามมียามระวังระวัง
ไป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 
โอ้ย
ตกใจหมดเลยเสียว ใจหายว่าบเลย
Always thought being a night guard
ไปไปไป
มันจะได้ตึกตึกตึกเลยตอนนั้นเมื่อกี้ เปิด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 ไปเลยไปเลยไปไปไป
อย่าระวังระวังมียามระวัง
หัวใจเต้นตึกตึกเลยกลัวมากตอนนี้ วิ่ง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 
โอ้ย
กัดกัดตรงไหน
You just etched your name.
กัดไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้นะ
Heisters will
ไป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 
story for generations.
โอ้ my god ท่านผู้ชม
เอ้ย
Easy ครับ easy โอ้โหผมบอกเลยว่า take เดียวผ่าน อันนี้รอบเดียวนะท่านผู้ชม take เดียว โอ้โห
เงินทีน้อย
Has been transferred. Enjoy it.
เฮ้ยแต่ก็ได้ของนะ มาเปิด
เออ
ได้อะไร เปิดไพ่
ขอละ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า แล้วเจอกันเอาตรงๆ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใครใครใคร